ท่านผู้ชมเคยคิดกันบ้างไหมครับ ว่าการโอ้อวดกันทางวัตถุนิยมนั้นน่ะ มันทำให้คนเรามีความสุขได้อย่างไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง จากตอนที่แล้วผมพูดถึงเรื่องคนเรารู้สึกมีความสุขจากความสนุกได้อย่างไร ซึ่งก็ได้ชี้ให้เห็นถึงขั้นตอนของการเกิดขึ้นของความสุข ที่จะเป็นไปในแบบเมื่อความทุกข์ดับลง ความรู้สึกสุขก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่ ซึ่งท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับ ว่าขั้นตอนการเกิดขึ้นของความสุขทุกอย่าง ล้วนเกิดขึ้นมาในรูปแบบเดียวกันหมดเลย นั่นคือความทุกข์ดับ ความรู้สึกสุขจึงค่อยเกิด สังเกตง่ายๆก็คือ มันต้องมีความทุกข์เกิดขึ้นก่อนเสมอ โดยบางเรื่องมันก็มองออกง่าย แต่บางเรื่องก็มองแทบไม่เห็นเลยว่า ความทุกข์เกิดขึ้นมาจากตรงจุดไหน ทำให้คนเราไม่เคยนิยามการเกิดขึ้นของความสุขในแบบนี้กันมาก่อนเลย ข้อคิดที่จะเป็นประโยชน์จากจุดนี้ก็คือ ยิ่งเราเข้าใจความทุกข์มากเท่าไหร่ ความทุกข์ก็จะกลายเป็นความสุขง่ายขึ้นเท่านั้น เพราะมันจะดับง่ายขึ้น และจะดับมันได้หลากหลายวิธีมากขึ้นด้วย ทำให้เรามองเห็นความทุกข์เป็นเรื่องที่รับมือง่ายขึ้น และรบกวนจิตใจเราน้อยลง ทีนี้มาดูตัวอย่างกันแบบง่ายๆกัน เช่น ตอนที่เรารู้สึกสุขกับการได้กิน การกินทำให้เรามีความสุข ทำให้เรารู้สึกอร่อย ก็เพราะการกินนั้นน่ะทำให้ความหิวที่เกิดก่อนหน้านั้นดับลง ซึ่งถ้าไม่มีความหิวเกิดขึ้นก่อน การกินก็ไม่อาจทำให้เกิดความสุขได้เลย เช่นกัน คนเรามีความสุขกับความสนุกได้ ก็เพราะความสนุกช่วยทำให้สมองของเราหยุดคิดในเรื่องที่น่ากลุ้มใจของมัน เมื่อมันหยุดกลุ้มใจ เราก็จะได้รับความสบายใจเป็นความสุขไปด้วย แต่กลับกันถ้าเราไม่มีอะไรที่น่าสนใจให้สมองคิด หรือให้สมองได้ใช้จินตนาการ เราก็ต้องรู้สึกหดหู่ไปกับการทำงานของมันด้วย ซึ่งมีแต่เรื่องน่ากลุ้มใจทั้งนั้น แถมมันยังคิดได้ทั้งวันทั้งคืนอีกด้วย โดยที่เราแทบไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคิดถึงอะไรบ้าง และความรู้สึกหดหู่นั่นแหละ ก็คือความทุกข์ที่อยู่เบื้องหลังความสุขจากความสนุก ทั้งหมดนี้มีอธิบายอย่างละเอียดนะครับ และอยากให้ท่านที่ยังไม่ได้ดูได้กลับไปดูใน อี พี ที่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ขอสรุปในช่วงต้นนี้ก่อนนะครับ ว่าความสุขทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันเกิดขึ้นเป็นรูปแบบเดียวกันหมด คือมันจะต้องมีความทุกข์เกิดขึ้นก่อนเสมอ บางอย่างก็เห็นได้ง่าย แต่บางอย่างก็เห็นได้ยาก เช่น ความหดหู่จากการทำงานคิดอย่างอิสระของสมอง และทีนี้มาดูกันต่อว่าแล้วมันมีความทุกข์อะไรที่อยู่เบื้องหลังความสุขจากการโอ้อวดทางวัตถุ ความทุกข์ที่อยู่เบื้องหลังความสุขจากการได้โอ้อวด มันก็คือความทุกข์ที่เป็นผลพวงมาจากความต้องการความสนุกของคนเรานี่เองแหละครับ ซึ่งเราต้องเข้าใจกันก่อนครับว่ามนุษย์ต้องการความสนุกแทบจะตลอดเวลา จนไม่รู้เวลาไหนเลยบ้างล่ะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะสมองของเราไม่เคยหยุดทำงาน และไม่เคยหยุดสร้างความหดหู่ ยกเว้นอย่างเดียวตอนที่เราเรียกใช้งานมันให้มันคิดในเรื่องอื่น ลองดูจากการเล่นมือถือคนเราก็ได้ กินข้าวอยู่ก็ก็เล่น รอรถเมล์ก็เล่น เข้าห้องน้ำก็เล่น แม้แต่ในขณะเดินไปไหนมาไหนก็ยังจะเล่นเลย คือถ้าไม่เล่นก็ต้องหาอะไรมาอ่าน ถ้าไม่มีอะไรให้อ่านก็ต้องหาอะไรมาฟัง ถ้าไม่มีอะไรให้ฟังได้คิดฝันกลางวันก็ยังดี ด้วยเหตุนี้เองจึงสรุปได้ระดับหนึ่งเลยว่ามนุษย์มีความจำเป็นต้องเสพความสนุกในปริมาณที่มากทีเดียว ในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเสพความสนุกจากอะไรก็ตาม มันจะมีความแตกต่างกันในคุณภาพของความสนุกเสมอ ซึ่งความสนุกที่ดีที่สุดในการสร้างความสุขให้แก่มนุษย์ก็คือการได้เล่นกับเพื่อนมนุษย์นี่แหละครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความต้องการเพื่อน ที่จะรวมไปถึงการเกิดความกังวลที่จะสูญเสียเพื่อนด้วย ซึ่งก็คือสาเหตุของความทุกข์ใจที่อยู่เบื้องหลังความสุขที่ได้จากการโอ้อวดวัตถุนิยม ใครหลายคนอาจจะสงสัยว่าความต้องการเพื่อนเนี้ยมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือมันมีจริงแค่ไหน ประมาณว่าความต้องการเนี้ยมันจะมีมากขนาดทำให้คนเราเกิดความทุกข์ได้เลยเหรอ ผมขอให้มาลองมองตรงจุดนี้แล้วกันนะฮะ ทุกท่านคงจะรู้จักความอาย ผมเองก็รู้จักมันเป็นอย่างดี เพราะตอนเป็นเด็กเนี่ยผมมีปัญหาอย่างมากกับความอาย เพราะตัวผมมีผิวขาว เวลาอายหน้าผมจะแดงมาก ซึ่งเป็นการเปิดเผยหมดเลยว่าผมกำลังอาย ดังนั้นผมจะรู้สึกแย่มากๆเลยฮะเวลาอาย จนต้องหาทางแก้ปัญหานี้มาตลอดตั้งแต่เด็ก ซึ่งต่อมาภายหลังเมื่อมองออกแล้วว่ามันคือความกลัวที่จะถูกรังเกียจหรือกลัวที่จะสูญเสียเพื่อน ความอายที่เคยเป็นปัญหาของผมก็เหมือนจะถูกกำจัดลงอย่างง่ายดาย ทั้งนี้เป็นเพราะทุกครั้งที่ผมรู้สึกอาย ผมจะถามตัวเองเลยว่าถ้าเพื่อนของฉันอยู่ในสถานการณ์แบบฉันตอนนี้ แล้วฉันจะรังเกียจเพื่อนคนนี้ของฉันหรือเปล่า ซึ่งการถามเช่นนี้ใส่ตัวเอง มันก็เหมือนการจำลองภาพทำให้เราได้เห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนเลยว่าสิ่งที่เรากำลังอายอยู่ตอนนี้ตกลงมันสมควรเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจหรือเปล่า ซึ่งคำตอบส่วนใหญ่ก็คือไม่แทบทั้งนั้นเลย ซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยเหมือนพ้นคำสาปได้หลุดพ้นจากเงื่อนไขความอายไปทีละอย่างสองอย่างจนแทบไม่มีเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ผมไม่เคยรู้สึกแย่ หรือต้องมารู้สึกอายกับเรื่องพวกนี้อีกเลย ใครฟังเรื่องความอายตรงนี้ขอให้ทบทวนทำความเข้าเข้าใจให้ดีๆเลยนะครับ รับรองเมื่อนำไปใช้แล้วมันมีประโยชน์มาก เพราะสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่รู้จักความอายเนี่ยถือว่าชีวิตเขาตกอยู่ในอันตรายเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะความอายเนี่ยมีอิทธิพลต่อคนเราอย่างมาก ซึ่งมันจะกดดันพวกเขาแบบไม่รู้ตัว ที่มีตั้งแต่ทำให้เจ็บป่วยทางจิตใจ ผมว่าโรคซึมเศร้ามันก็มีส่วนนะ บางทีเนี่ยก็ทำให้ทะเลาะแตกแตกแยกกันทำให้เกลียดชังกันโกรธแค้นกันบางทีก็ถึงกับทำร้ายกันฆ่ากันหรือแม้กระทั่งกลุ้มใจจนไปคอตอตอก็มีให้เห็นได้ตลอดและนี่คือผลจากความอายหรือความกลัวที่จะถูกรังเกียจหรือความกลัวที่ตัวเองจะมีความน่ารักความน่าคบหาน้อยลงทีนี้ท่านผู้ชมก็คงเห็นภาพแล้วว่าความต้องการเพื่อนนั้นมันสำแดงเดชออกมาในรูปแบบใดและมีความจำเป็นมากแค่ไหนสำหรับชีวิตคนเราซึ่งของบางอย่างใช้เวลาแป๊บเดียวมองกันไม่ออกหรอกครับว่าสิ่งไหนจำเป็นต่อชีวิตเราหรือเปล่าจนกระทั่งเราสูญเสียมันไปก่อนนั่นแหละเราถึงจะรู้สึกได้และคิดออก โอเคตอนนี้เรื่องการมีอยู่จริงของความต้องการเพื่อนก็คงเป็นที่กระจ่างแล้วว่ามันคือเรื่องจริงและมีอิทธิพลต่อคนเราอย่างมากด้วยทีนี้ก็จะมาพูดต่อถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดความสุขจากการโอ้อวด ประการแรกนะฮะการได้โอ้อวดทางวัตถุมันก็คือการปลดปล่อยตัวเราออกจากความกลัวหรือความกดดันที่เกี่ยวกับความต้องการเพื่อนเช่นความกลัวที่จะถูกเหยียดถูกบูลลี่หรือไม่ให้เกียรติความกลัวที่จะถูกมองข้ามอย่างไร้ค่าความกลัวที่จะกลายเป็นคนที่ไม่น่าคบหาซึ่งโดยรวมการได้โอ้อวดทางวัตถุมันก็มักจะทำให้คนเรามีความมั่นใจมากขึ้นที่ตัวเองจะได้เป็นที่ต้อนรับหรือเป็นที่ยอมรับจนทำให้รู้สึกถึงความสงบสุขได้มากขึ้นนั่นเองประการต่อมาการได้โอ้อวดก็คือการได้สร้างความหวังความหวังที่จะทำให้เราได้มีเพื่อนความหวังที่เราจะได้เป็นที่ยอมรับได้รับการต้อนรับมากขึ้นความหวังที่จะสามารถมีประสบการณ์ที่ดีกว่ากับคนรอบข้างซึ่งความหวังเหล่านี้คือสิ่งที่ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่มันก็สร้างความสุขสร้างอารมณ์ดีให้กับคนเราได้ตลอดเวลาไม่ต่างอะไรกับจิตใจที่เบิกบานในขณะที่รอจะได้ไปเที่ยวในวันหยุดหรือจิตใจเบิกบานตอนรอดูฟุตบอลทีมโปรดที่กำลังจะเตะคืนนี้พอนึกภาพกันออกใช่ไหมครับความสุขหลักๆจากการโอ้อวดทางวัตถุมันก็มีอยู่เท่านี้จริงๆครับแต่ถ้าจะว่าไปแล้วการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและการอยู่อย่างมีเกียรติเนี่ยมันเข้าขั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนเราเลยก็ว่าได้เพราะอะไรนั่นแหละครับ มาลองคิดกันดูดีๆนะฮะว่าเพราะอะไร ลองคิดดูนะครับว่าใช่หรือเปล่าที่การโอ้อวดนั้นเข้าขั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนเราเพราะหนึ่งความสัมพันธ์ของมนุษย์เรานั้นเปราะบางมากเพราะคนเราแม้แต่ความต้องการเพื่อนในตัวเองก็ยังไม่รู้จักเลยแถมเล่นกันดีๆก็ยังเล่นไม่เป็นด้วยเช่นเดี๋ยวแซวกันเดี๋ยวบูลลี่กันเดี๋ยวเล่นแกล้งกันเดี๋ยวก็โกรธกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะครับว่ามันน่าเสียวไส้จริงๆเวลาเพื่อนๆพูดเล่นใส่กันแรงๆเพราะมันเสี่ยงต่อการเสียเพื่อนอย่างมากและที่สำคัญมันเหมือนเราไม่ค่อยระมัดระวังในการให้เกียรติกันเลยจนกลายเป็นบรรยากาศที่น่ากดดันมากกว่าจะได้เล่นสนุกสนานสามัคคีกันและสองคือมนุษย์ยังมีความเย่อหยิ่งระหว่างกันอันนี้เปรียบได้กับกำแพงที่กั้นระหว่างคนเราไม่ให้คนเราคบกันเลยนะครับซึ่งจะโทษอะไรดีล่ะความเย่อหยิ่งคืออะไรเกิดจากอะไรเรื่องนี้คงต้องวิเคราะห์กันยาวแต่เอาแบบย่อๆแล้วกันความเย่อหยิ่งก็คือสิ่งที่ทำให้ความเป็นเพื่อนนั้นเกิดขึ้นยากมากดังนั้นจึงสรุปได้ว่า นอกจากมิตรภาพจะเป็นสิ่งที่เปราะบางสามารถแตกหักได้ง่ายแล้ว มันยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ได้ยากอีกด้วย และนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยเรื่องกดดันซ่อนอยู่ภายในจิตใจลึกๆเต็มไปหมด ชีวิตจึงเป็นเหมือนเดินอยู่บนกระจกร้าวที่พร้อมจะแตกหักหรือพร้อมจะสูญเสียมิตรภาพได้ตลอดเวลา จนเป็นเหตุให้การโอ้อวดทางวัตถุและการมีศักดิ์ศรีเนี่ยกลายเป็นเหมือนยาวิเศษที่ถ้าใครได้ลองแล้วก็จะรู้สึกมีความสุขอย่างแน่นอน รวมไปถึงรู้สึกพึงพอใจในตัวเองมากขึ้น และรู้สึกถึงความสัมพันธ์ของคนรอบข้างก็ดีขึ้น ซึ่งไม่มีใครสามารถปฏิเสธข้อดีเหล่านี้ได้เลย คือว่ากันตามจริงนะฮะ ถ้าผมจำเป็นต้องอยู่ในสังคมที่มิตรภาพเป็นสิ่งที่เปราะบางมากๆ ผมก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มิตรภาพมันแข็งแรงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้คนอื่นเล่นกับผมดีๆ เกรงอกเกรงใจผม ไม่ดูถูกผมจนเกินไป ไม่จ้องจับผิดผมจนเกินไป ไม่ทำให้ผมดูตลกแบบน่าสมเพชจนเกินไป และนั่นแหละครับ ก็คือสาเหตุของการแสวงหาศักดิ์ศรีให้มีมากขึ้นของคนทั่วไป ซึ่งก็ต้องพึ่งการโอ้อวดทางวัตถุ เพราะการโอ้อวดทางวัตถุนั้นน่ะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการฉายภาพที่ดีงามของเราออกไปให้โลกได้รับรู้ และสร้างความยอมรับ สร้างความเกรงอกเกรงใจได้เป็นอย่างดี ซึ่งถ้าจะว่ากันตามจริงเลยนะฮะ การโอ้อวดมันไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ เพราะถ้าคุณมองดูเนื้อหาของความทุกข์ที่อยู่เบื้องหลังของมันอย่างละเอียด มันก็หนักอยู่นะครับ ซึ่งมันอาจจะจัดในระดับที่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับคนบางคนเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจำใจต้องยอมรับความจริงที่ว่าการโอ้อวดทางวัตถุคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสงบสุขของคนเรา แต่ท่านผู้ชมก็คงจะนึกภาพออก ถ้าผมจะพูดว่าการโอ้อวดทางวัตถุมันคือหนทางหายนะของมนุษยชาติที่แน่นอนที่สุดเช่นกันนะครับ เพราะการโอ้อวดเนี่ยมันคือวิถีชีวิตของการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยที่เป็นสาเหตุของความโลภแบบไม่มีที่สิ้นสุดของคนเรา ซึ่งถือว่าเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการล้างผลาญทรัพยากรอย่างมโหฬาร และไหนจะทำให้เกิดการคอร์รัปชันขึ้นอีก เกิดการกดขี่เบียดเบียนกันในรูปแบบต่างๆ เกิดเป็นสงครามเกิดเป็นโรคระบาดที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อหาผลประโยชน์จากความเจ็บป่วย ซึ่งก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่มันก็เกิดขึ้นให้เราได้เห็นแล้ว นี่ไม่ใช่การตั้งใจมาประณามความโลภหรือคนโอ้อวดเลยนะครับ แต่นี่คือการตีแผ่ความจริงว่าอะไรเป็นอะไร ทำไมการโอ้อวดทางวัตถุนิยมจึงได้กลายมาเป็นวัฒนธรรมของคนทั้งโลก ซึ่งทั้งหมดนี้เพียงแค่หวังว่าจะมีการร่วมมือกันแก้ไขในอนาคต เพราะมนุษย์เราเอาชนะความทุกข์ยากลำบากมาสารพัด ทั้งความอดอยากแล้งแค้น ความยากจนขัดสน แต่ต้องกลับมาพ่ายแพ้กับผลกระทบที่เกิดจากความต้องการความสนุก ซึ่งมันฟังดูทะแม่งทะแม่งอยู่นะ ว่ามนุษย์เราพ่ายแพ้ต่อสิ่งนี้ได้อย่างไร ว่ากันไหมล่ะครับ อีกแบบที่ผมอยากจะสรุปให้เข้าใจก็คือ โปรดอย่าได้มองว่าการโอ้อวดทางวัตถุเป็นการกระทำเพื่อความสุขเพียงด้านเดียว เพราะเอาเข้าจริงมันก็คือการดิ้นรนเพื่อหลีกหนีจากความทุกข์ ความกดดันในระดับสูงมากเช่นกันนะครับ เพราะถ้าคนเราไม่เดือดร้อนทุกข์ใจจริงๆ คนเราคงไม่ทนลำบากหาเงินทองมาเพื่อใช้จ่ายกับการโอ้อวดอย่างแน่นอน เพราะบางคนก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แต่ก็ยังต้องยอมมีภาระมากมายไปกับการโอ้อวดทางวัตถุ และที่สำคัญอีกอย่างก็คืออย่าได้โทษกันไปมาเลยว่าใครบ้างโอ้อวด เพราะอย่างที่บอกไอ้การโอ้อวดทางวัตถุมันคือความจำเป็นที่ยากจะหลีกเลี่ยง ซึ่งถ้าอยากจะหลีกเลี่ยงกันให้จริงๆ ก็ต้องร่วมมือกันพัฒนาสังคมให้มีความแน่นแฟ้นให้มากกว่านี้ คนเราต้องช่วยกันกระชับความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ ต้องช่วยกันทำให้คนเราเข้าใจเรื่องของความต้องการเพื่อนให้มากกว่านี้ เพื่อในที่สุดเราจะได้สามารถเล่นกันดีๆได้ สามารถคุยกันดีๆได้ ให้เกียรติกัน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยคือเป้าหมายเพื่อกำจัดความกลัว และความกดดันที่เกี่ยวข้องกับความต้องการเพื่อนออกไปให้หมด โลกเราเนี้ยไม่อาจพบกับความสงบสุขและความเจริญอย่างแท้จริงได้เลย ถ้าเรายังต้องอยู่กับวัฒนธรรมการโอ้อวดโดยไม่ปรับปรุงอะไรขึ้นมาใหม่ เพราะสังคมมันจะมีแต่การแข่งขันกันโอ้อวดที่นับวันจะดุเดือดขึ้นไปเรื่อย ซึ่งเป็นภาระที่หนักอึ้งที่จะทำให้คนเรามีแต่ความโลภมากขึ้นและเกลียดชังกันมากขึ้นด้วย และเมื่อเปรียบเทียบภาระที่หนักอึ้งนี้แล้ว มันเหมือนจะไม่คุ้มค่ากับความสุขที่ได้มาเลย ซึ่งเอาเข้าจริงๆเลยนะฮะ มิตรภาพ ความสนุกสนาน และความสบายใจเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่เรามอบให้กันฟรีๆได้เลยนะฮะ ถ้าเราเข้าใจกันในวงกว้างเนี่ย เราก็แค่หลีกเลี่ยงความเย่อหยิ่งให้ได้ ถ่อมตนกันให้ได้ และพยายามหัดเล่นกันดีๆ พูดจากันดีๆ และพยายามปฏิบัติต่อกันให้ดีที่สุด เพื่อให้สังคมเราหมดความกลัว หมดความกดดัน แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาพึ่งพาวัฒนธรรมการโอ้อวดทางวัตถุนี้อีกต่อไปผมเชื่ออย่างหมดใจว่าถ้าหากเราหลุดพ้นจากวัฒนธรรมการโอ้อวดนี้ได้ คนเราก็จะหลุดพ้นจากการเป็นทาสทางวัตถุด้วยเช่นกัน ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะพาเราก้าวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ขนาด สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเรายังทำได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะเชื่อเลยนะฮะ แต่คนไทยทำได้ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความเห็นประการใดกับประเด็นนี้บ้างก็ลองเล่าให้ฟังบ้างนะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจกับช่อง และเพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันในวงกว้างยิ่งขึ้น เผื่อสักวันเราอาจจะได้มาร่วมกันสร้างความฝันให้เป็นจริง สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ดีขึ้น